สวัสดีเพื่อนสมาชิกช่อง DEN COOL CHANNEL นะครับ วันนี้น้าเด่นพามาเที่ยวที่กรุงเทพนะครับ มาดูสิ่งมหัศจรรย์ในเมืองหลวงนะฮะ ครับ เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับผมเดี๋ยว ไปดูไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวน้าเด่นจะหันกล้องไปทางกล้องหน้านะครับผมครับ ครับ โครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์โคกหนองนาครับผม สำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับสวนตรงนี้อยู่ที่ ถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับเพื่อนติดกับถนนอุทยานนะครับถ้าเพื่อนๆมาจาก เส้นบรมราชชนนีฮะมุ่งหน้าไปนครชัยศรีเจอพุทธมณฑลสายสามเพื่อนๆก็ หักซ้ายเข้ามาเลยนะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอ ถนนอุทยานเลยไฟแดงถนนอุทยานมาก็ ยูเทิร์นกลับรถฮะนี่ก็จะอยู่ซ้ายมือเลยนะฮะติดกับถนนอุทยานเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดลครับผม เพื่อนๆท่านไหนอยู่ในกรุงเทพ สนใจอยากจะมาดูต้นแบบนะฮะก็มาดูได้เลยเป็นตัวอย่างเพื่อจะเอาไปทำที่สวนของเรานะครับ มาดูศาลานะฮะหลังคามุงจากเพื่อนๆนะดูดิโอ้เย็นจังเลยตรงนี้ เย็นจริงๆนะเพื่อน เดี๋ยวเราขึ้นอาคารนี้ดีกว่า อ๋อ ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้ว เหยียบได้ไหมเนี่ย รับน้ำหนักได้ไหม อ่าเพื่อนๆดูวิวรอยรอบ เออหลังจากชมข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาดู ข้างล่างนะฮะเพื่อนๆอันนี้เป็นพริกครับ มีต้นยางนาด้วยครับเนี่ย พริกก็เหมือนจะวายแล้วนะฮะ เดินย้อนมาตรงศาลาที่เดิมเนี่ยครับผม ศาลามุงจากนะตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกด้วยนะเพื่อนๆอาจจะถ่ายทำได้ ไม่ครบถ้วนนะฮะเริ่มลงเม็ดแล้วครับผม มาถึงเย็นแล้วอันนี้ก็หนองครับ ศาลามุงจากโอ้เย็นจังเลย นะครับผม อ่านี่นาอยู่ฝั่งนี้เพื่อนๆแต่เขาเอาอันนี้มาถมไว้ดินมาถมไว้นะครับ ถ้าเดี๋ยวมันจะข้ามไปข้ามไปไม่ได้นะ นาก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวไปนะฮะมีสะพานเดินชมนาด้วยนะฮะ แต่ว่าเนี่ยน้าเด่นข้ามไปไม่ได้เพราะว่า เขาเอาดินมาถมไว้ตรงนี้ฮะซึ่ง ดินมันเลนฮะมันข้ามไปลำบากฮะ ก็เลยชมนอกๆไปก่อนนะฮะ อยู่ในติดกับถนนอุทยานนะฮะ พุทธมณฑลสายสามนะเพื่อนๆนะโคกหนองนาโมเดลฮะ มี เป็นร่องเป็นร่องเป็นคลองด้วยนะฝั่งนู้นเป็น เลี้ยงเป็ดนะครับผมที่ไกลๆนะเป็นที่เลี้ยงเป็ดนะเพื่อนๆนะ โอ้ยฝนมาแรงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลงเม็ดละ คงจะ เก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆน้าเด่นพามาดูตะไคร้ในกระถางนะครับนี่ ปลูกในกระถางครับ โยกย้ายสะดวกครับ ในพื้นที่เล็กเราก็สามารถปลูกได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ